กดสวิตช์ปุ่มกด forward นะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนมาทางด้านซ้ายนะครับ เมื่อเราปล่อยมือออกจากสวิตช์ปุ่มกดนะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดทำงาน สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อวงจรกลับทางหมุนมอเตอร์1เฟสด้วยสวิตช์รอกไฟฟ้า หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นมอเตอร์ของเครื่องซักผ้านะครับ ก็จะสามารถกลับทางหมุนของมอเตอร์ได้นะครับ มีสายอยู่ 3 เส้นนะครับสำหรับการต่อใช้งาน เบรกเกอร์ Magnetic Forward Magnetic Reverse และสวิตช์รอกไฟฟ้านะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายนะครับก็จะมาเข้าบนเบรกเกอร์ นี่นะครับสายลาย เข้าบนเบรกเกอร์ ออกจากเบรกเกอร์นะครับ ก็จะไปเข้าตัวสวิตช์รอกไฟฟ้านะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์รอก ตัวสวิตช์รอกนะครับก็จะประกอบไปด้วยปุ่มกด Emergency ปุ่มกด Forward ปุ่มกด Reverse นะครับ ออกจากเบรกเกอร์นะครับ ก็จะมาเข้าปุ่มกด Emergency ออกจากปุ่มกด Emergency นะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ ออกจากปุ่มกด Emergency ก็จะมาเข้าจุด Common นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุด Common นะครับของปุ่มกด Forward และ Reverse ของตัวสวิตช์รอกนะครับ จุด Common นะครับของปุ่มกด Forward และปุ่มกด Reverse ของตัวสวิตช์รอกไฟฟ้านะครับ การต่อใช้งานนะครับ เราจะต่อจุดนี้นะครับ forward reverse นะครับ ออกจากปุ่มกด forward นะครับ จุดนี้นะครับ ปุ่มกด forward ก็จะมาเข้าหน้า contact ของ magnetic reverse นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นหน้า contact NC นะครับ เราจะต่อ interlock กันนะครับ หน้า contact ของ magnetic reverse นะครับ หน้า contact NC เข้าหมายเลข 21 ออกหมายเลข 22 นะครับ เข้า 21 นะครับ ออกหมายเลข 22 ก็จะมาเข้าคอยของ magnetic forward นะครับ จะมาเข้าที่ A1 นะครับ ออกจาก Magnetic Forward นะครับ ก็จะเป็น A2 นะครับ ก็จะเป็น สาย neutral นะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นสาย neutral สายลายนะครับ ก็จะเป็นสายสีน้ำตาล สาย neutral ก็จะเป็นสายสีฟ้านะครับ ตอนนี้นะครับเราต่อ forward เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะต่อ reverse นะครับ ก็จะออกจากปุ่มกด reverse นะครับของสวิตช์รอก จุดนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มกด reverse ของตัวสวิตช์รอกไฟฟ้านะครับ ก็จะมาเข้าหน้า contact ของ magnetic forward นะครับ ก็จะเป็นหน้า contact NC นะครับ ก็จะเข้าหมายเลข 21 ออกหมายเลข 22 นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นหมายเลข 22 ออกหมายเลข 22 ก็จะมาเข้าคอยของ magnetic reverse นะครับ ก็จะมาเข้าที่ A1 จุดนี้นะครับก็จะเป็น A1 ออกจาก magnetic reverse นะครับ A2 นะครับ ก็จะเป็นสาย neutral นะครับ เราจะเอาจาก magnetic forward นะครับ A2 จำมาที่ magnetic reverse นะครับ ที่เป็น A2 นะครับ ตอนนี้เราต่อ วงจรควบคุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรามาต่อมอเตอร์กันนะครับ มอเตอร์นะครับก็จะมีสายอยู่ทั้งหมด 3 เส้นนะครับ สายสีเทานะครับก็จะเป็น common สายสีม่วงนะครับ forward สายสีน้ำเงินนะครับก็จะเป็น reverse นะครับ ถ้าเราต่อสายสีเทากับสายสีม่วงนะครับ forward ถ้าเราต่อสายสีเทากับสายสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเป็น reverse นะครับ สายลายนะครับ ก็จะมาเข้าบน magnetic นะครับ จะเข้าจุดไหนก็ได้นะครับ L1 L2 L3 ก็ได้นะครับ มีอยู่ 3 ช่องนะครับสำหรับการต่อใช้งาน เราต่อใช้งานมอเตอร์1เฟสนะครับ เราจะใช้แค่ ช่องเดียวนะครับของ magnetic สายลายนะครับ วันนี้นะครับเราจะเอาจาก บนเบรกเกอร์นะครับ จุดนี้นะครับ การต่อใช้งานจริงนะครับ เราจะเอาจาก ล่างเบรกเกอร์ main นะครับ มาเข้าที่ บน magnetic นะครับ จุดนี้นะครับจะมาเข้าที่ L2 นะครับ สายลายมาเข้าที่ L2 ของ Magnetic Forward จำจาก L2 นะครับของ Magnetic Forward ก็จะมาเข้า L2 นะครับของ Magnetic Reverse Magnetic Forward นะครับเข้า L2 ออก T2 นะครับ T2 จุดนี้นะครับก็จะเป็น forward นะครับ ก็จะเป็นสายสีม่วง ก็จะมาเข้าที่ตัวมอเตอร์นะครับ ส่วน Magnetic Reverse นะครับ เหมือนกันนะครับเข้า L2 ออก T2 นะครับ ก็จะมาเข้าสายสีน้ำเงินนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็น Reverse นะครับ สายสีม่วงนะครับ forward สายสีน้ำเงินนะครับ reverse ส่วนสายสีเทาจุดนี้นะครับก็จะเป็นสาย common นะครับ หรือสาย neutral นะครับเราก็จะมาเข้าที่จุดไหนก็ได้นะครับที่เป็นสาย neutral นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเอาที่จุดนี้นะครับ A2 ของ Magnetic Reverse นะครับ การต่อใช้งานจริงนะครับเราจะเอาจากล่างเบรกเกอร์ main นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ on breaker main on breaker ย่อย กดสวิตช์ปุ่มกด forward นะครับ มอเตอร์ก็จะหมุนมาทางด้านซ้ายนะครับ เมื่อเราปล่อยมือออกจากสวิตช์ปุ่มกดนะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดทำงาน forward นะครับ ปล่อยมือออกจากสวิตช์ปุ่มกดนะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดทำงาน ครับ ทีนี้นะครับถ้าเราอยากจะให้มอเตอร์ หมุนไปทางด้านฝานะครับหรือ reverse นะครับ เราก็จะกดสวิตช์ปุ่มกด reverse จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ กดสวิตช์ปุ่มกด reverse มอเตอร์ก็จะหมุนไปทางด้านฝานะครับ เมื่อเราปล่อยมือออกจากสวิตช์ปุ่มกด reverse นะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดทำงานนะครับ reverse มอเตอร์ทำงาน หยุดการทำงานโดยการปล่อยมือออกจากสวิตช์ปุ่มกดนะครับ มอเตอร์ทำงาน ตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ปุ่มกดฉุกเฉินนะครับ ถ้าเรากดสวิตช์ปุ่มกดฉุกเฉินนะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดทำงานเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรากดสวิตช์ปุ่มกดฉุกเฉินนะครับเราก็จะไม่สามารถกดสวิตช์ปุ่มกด reverse และ forward ได้นะครับ เปิดสวิตช์ปุ่มกดฉุกเฉินนะครับหมุนไปทางด้านฝา reverse นะครับมอเตอร์ทำงาน ปล่อยมือออกจากสวิตช์ปุ่มกดนะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดทำงาน หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ